ฉันจะล้างมือจากวงการ แกก็ควรเลิก ยังเลิกไม่ได้ เฮ้ย ถ้าต้องการให้ช่วยเรื่องสโตนแบงค์
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับ ก็จะมารีวิวนะครับหรือแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ สำหรับภาพประกอบและก็คลิปบางส่วนนะครับ ในวันนี้ช่องของเราก็ขอขอบคุณ ทาง Facebook ของบรรจงภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงที่ทางช่องเราก็ ขออนุญาตนะครับนำภาพและก็คลิปบางส่วนนะครับมา จัดทำนะครับรีวิวหรือแนะนำหน่วยหนังกลางแปลงให้แฟนๆหนังได้สัมผัสกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยบรรจงภาพยนตร์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้าน ดองดึงนะครับตำบลดินแดงอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับขนาดปานกลางนะครับ ก็มีขนาดจออยู่ ตั้งแต่เล็กสุดนะครับ2เมตรครึ่ง5เมตรนะครับแล้วก็ ใหญ่สุดก็มีอยู่ ประมาณ8เมตรนะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อบรรจงภาพยนตร์นั้นก็โทรไปที่เบอร์นี้นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ที่ท้ายคลิปให้อีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับบรรจงภาพยนตร์นั้นก็ รับจัดฉายภาพยนตร์กลางแปลงในงานพิธีการต่างๆนะครับมีหนังใหม่ๆ และเก่านะครับไว้คอยบริการให้เลือก ก็มีหนังไทยหนังฝรั่งหนังจีนหนังอินเดีย หนังเขมรนะครับแล้วก็อีกอย่างนะครับ มีหนังลาวด้วยนะครับยังไงก็ หนังต่างประเทศระหว่างเขมรกับลาวครับ ก็ลองโทรไปสอบถามดูนะครับ ว่าทางหน่วยบรรจงภาพยนตร์นั้น มีให้ เลือกให้ชมกันหรือไม่นะครับ ก็ลองโทรไปสอบถามกันได้นะครับ สำหรับเรื่องราวของบรรจงภาพยนตร์อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ